อีกเรื่องหนึ่งก็คือการไลฟ์ขายของแต่ละคนเป็นไงบ้างกดดันกันบ้างไหมแล้วก็แต่ละคนโดนอะไรกันมาบ้าง แพรวก่อนไหม
อันเรื่องแพรวเลย
เพราะอะไร
แพรวก่อนเลย
เพราะว่ามีดราม่าหรืออะไรแบบจริงๆมีแอบเห็น
พูดถึงเรื่องดราม่า
ใช่มีแอบเห็นก็จริงๆแล้วจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้แต่อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าการขายของไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือว่าไม่สบายใจที่จะต้องมานั่งไลฟ์ปักตะกร้าอย่างที่เคยตอบสื่อไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาว่ามันคือการเพิ่ม skill อย่างหนึ่งของเรามันทำให้เราได้สื่อสารกับแฟนคลับให้เราได้ฝึกการพูดเนาะแล้วก็ทำให้เรามี skill ในการขายของเพิ่มเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกคนมีร้านค้าออนไลน์เราก็เคยมีแล้วเราก็อยากที่จะทำตรงนี้ต่อไปก็ถือว่าเป็นการศึกษาหาข้อมูลฝึกประสบการณ์และที่สำคัญคือมันก็ได้เงินด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าที่บอสพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดมากเพราะว่ามันก็คือวิธีการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูสนุกมันก็ต้องมีการแบบพูดแบบนี้กันบ้างเพื่อให้ทุกอย่างมันดู enjoy ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
สาว
ก็ได้ตอบโต้ก็สนุกดีก็ได้ตอบโต้
สาวๆท้อไหมหรือว่าแบบเหนื่อยบ้างไหมกับการเหนื่อยการขายของบ้างหรือเปล่า
สนุกมากกว่า <laughs> คือเดลอะปกติเดลเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งโซเชียลออนไลน์หรือว่าขายของ แต่พอมาขายของปุ๊บสนุกเฉยเลย
เออ
<laughs> แล้วก็คนในไลฟ์ก็บอกว่าอุ้ยขายสนุกขาย enjoy มาก ขายของก็เก่งขายขำก็เก่งค่ะ
ค่ะ
ส่วนพี่วีณาบ้าง
ค่ะวีณามองว่าคือนางงามยุคใหม่อะค่ะต้องใช้ Social Media หรือว่า Entertainment Power ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งการขายของเนี่ยมันเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้วนะคะในการที่เราจะดำรงชีวิตไปได้เราก็ต้องมีการประกอบอาชีพหาเงินมาใช้ การไลฟ์ขายของในการประกวดนางงามเนี่ยก็ทำให้นางงามเพิ่ม skill มีรายได้มากยิ่งขึ้นวีณามองว่าเราอยากจะให้โฟกัสว่าเราจะทำยังไงให้ของเราขายดีขึ้น มีคนมาซื้อมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเพิ่มคอนเทนต์หาวิธีการพูดใหม่ๆ เพื่อให้คนมากดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มองว่ายังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังอยากจะให้อยู่ใน Miss Universe Thailand อยู่ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆ ที่การขายของเนี่ยทำให้วีณาเนี่ยพัฒนาหลาย skill มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแน่นอนการขาย แล้วก็ที่2คือการพูดนั่นเอง ก็อยากจะให้ใครหลายๆคนที่รู้สึกท้อนะคะวีณาก็เคยอยู่ในจุดที่ขายไม่ออกเหมือนกัน ไม่มีคนซื้อเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเราขายไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งความเชื่อใจจะทำให้ลูกค้าอยากจะกดซื้อกับตะกร้าเราค่ะ
พลอยบ้าง
พลอยหน่อย
ขอแหวกแนวได้ไหมคะ <laughs> ก็คือเห็นด้วยกับทุกๆคนก็คือการขายของมันเป็นการเพิ่ม
ได้ค่ะ
value ในตัวเรา แต่ว่าอย่างที่พลอยชอบมากๆก็คือการขายของมันได้เป็นตัวเองพลอยกับเดลยังเต้นๆกันในไลฟ์อยู่เลยมันแบบ enjoy มัน happy เนาะมันไม่ได้เครียดอย่างที่ทุกคนคิดเลยอ่ะมันคือการ enjoy เป็นตัวเองอยากที่จะแบบ entertain ทุกคนบวกกับการอยากให้ของดีๆกลับไปให้กับทุกคนค่ะใช่
แล้วพอมายืนตรงนี้แล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เนาะ พวกคุณคือ ตัวเต็งที่แข็งแกร่งที่สุดในการประกวดครั้งนี้แต่ละคนกดดันมากมากน้อยแค่ไหน
สำหรับวีณานะคะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยผ่านการประกวดมาหลายรอบแล้วแล้ววีณาเคยอยู่ในจุดที่รู้สึกกดดันจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเรานำความกดดันนั้นน่ะควรที่จะมาเป็นตัวที่ผลักดันเราไปข้างหน้ามากกว่านะคะการที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่หาอะไรมาเสิร์ฟใหม่ๆให้กับคนดูเราอยากจะตกคนดูแบบฐานใหม่มากยิ่งขึ้นอยากจะเสิร์ฟแม่ๆที่รอติดตามเราอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคือยิ่งมีคนเชียร์เยอะยิ่งทำให้วีณารู้สึกดีใจมากยิ่งขึ้น วันนี้ที่เห็นแฟนๆมาเชียร์กันก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็อยากจะเห็นทุกคนเนี่ยมาดูรอบชุดประจำชาติ Prelim แล้วก็ Final กันอีกเยอะๆค่ะ
แพลว
กดดันไหมจริงๆมันก็แอบมีแหละมันไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ใช่คนที่ perfect แล้วก็เก่งที่สุดเนาะถึงแม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์มากมายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันเป็นความกดดันที่จะทำให้เราแบบเครียดจนไม่อยากทำอีกแล้วท้ออันนี้ไม่ใช่แต่มันคือสิ่งที่อยากจะทำให้ดีขึ้นทุกๆวันแล้วก็อยากที่จะให้คนที่คอยติดตามเราหรือว่าเห็นเราเป็น inspiration เขายังเห็นว่าความสู้นี่แหละที่จะพาเราไปสู่ความประสบสู่ความฝันของเราได้
เดลจ้ะ
ก็แน่นอนค่ะว่าต้องมีบ้างความกดดันนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเป็นเวทีแรก แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวเต็งเลย <laughs> มันก็ต้องมีความกดดันอยู่แล้ว แต่ก็เดลก็พยายาม enjoy กับมัน enjoy กับทุก moment ค่ะ พยายามฝึกตัวเอง แล้วก็หาความรู้ใหม่ๆเรียกว่าเวลาแฟนคลับแนะนำอะไรมา แล้วก็พยายามปรับปรุงรับคำแนะนำคำติชมมาพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ในทุกๆรอบนะคะ ทุกๆรอบ
ก็สำหรับพลอยนะคะ การกดดันน่ะมันทำให้เราสามารถที่จะก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด ถ้าไม่มีการกดดันในชีวิตหรือว่าไม่มีการฝืนนิดนึง มันก็จะไม่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะพลอยก็นำเก็บไว้เพื่อจะเป็นแรงผลักดันนะคะให้สู้ยิ่งขึ้น เป็นเวทีแรกก็ฝากทุกคนด้วยนะคะพลอยก็จะเต็มที่ค่ะ
ครับมาฝากแม่แม่เชียร์ด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ
ตัวแทนมา
อ่ะ
กันในแต่ละรอบ
ค่ะ ก็อยากจะฝากแม่ๆทุกคนนะคะแฟนๆ Miss Universe Thailand แล้วก็แฟนคลับของเราทั้งหมดเลยนะคะเชียร์พวกเราด้วยนะคะในการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้มีอีกหลายรอบเลยนะคะทั้งที่ภูเก็ตด้วยมีเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรอบ Queen of Phuket ก็มีนะคะมีดินเนอร์มีกาล่าต่างๆมีรอบชุดประจำชาติรอบ Prelim รอบ Final ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรตอนนี้คือบอกได้เลยว่า อาจจะเสียนะคะแบบไม่ทันแล้วอะนะคะรีบกดบัตรกันได้เลยนะคะได้มาเชียร์ความสนุกสนานปีนี้ทุกคนจัดเต็มแน่นอนค่ะ
พลาดเออ อืม
ใครเปิดตะกร้าบ้างคะ
ฝากทุกคนอยู่แล้วฝากทุกคนอยู่แล้วค่ะถ้า
ทุกคนค่ะ เออโอเค
ก็
สะดวกก็มากดตะกร้ากันได้
ดูไลฟ์พี่วีณาดูไลฟ์พี่พลอยพี่แพรวแล้วก็มากดตะกร้าเดียวนะ
ค่ะ
เอ
คะ
อา
อทำไมอย่างนั้นล่ะ
น้องใหม่ค่ะ
กดมาแล้วเหรอคะ
แบบใด
พึ่งบารมี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสาว
แบบใด
พึ่งบารมีหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ๆภาพรวม